สวัสดีค่ะเพื่อนๆทุกคนค่ะวันนี้พบกับครูสงแต่เช้าเลยนะคะวันนี้ครูสงจะพาเพื่อนๆมาชมน้องช้างเผือกใบบัวค่ะโอ้ยใบของเขางามจริงๆค่ะวันนี้โอ้โหนี่ค่ะ ใบน้องช้างเผือกใบบัวโอ้งามงามจริงๆค่ะเพื่อนๆวันนี้นะคะนอกจากจะมาพามาชมน้องช้างเผือกใบบัวแล้วก็จะพาเพื่อนๆมาเปลี่ยนน้ำน้ำรองถาดน้ำในถาดของเขาที่ใช้รองกระถางนะคะเพื่อนๆถ้าเราอยากให้เขาสวยงามตลอดเวลานอกจากเราจะเอาใจใส่ดูแลเขาแล้วเราต้องบำรุงดูแลเขาทั้งลำต้นทั้งดินทั้งการให้ปุ๋ยแล้วก็น้ำในกระถางด้วยนะคะ ทำยังไงไปดูกันเลยค่ะนี่นะคะเพื่อนๆเมื่อเราปลูกบอนสีไม่ว่าจะสายพันธุ์ไหนนะคะเราก็จะมีถาดรองแล้วก็ใส่น้ำให้เขาหรือเวลาเรารดน้ำนะคะน้ำที่เขาไหลผ่านดินในกระถางแล้วก็ ซึมลงไปข้างล่างก็จะไปอยู่ในถาดรองแบบนี้ เมื่อหลายวันเข้ามันก็จะ เน่านะคะเน่าแล้วก็จะมีกลิ่นเหม็นด้วยแล้วก็จะทำให้เกิดอาการในบอนสีของเราด้วยนะคะอาจจะทำให้ลำต้นของเราหรือรากในบอนสีของเราเน่าหรือเกิดเชื้อราได้นะคะ เพราะฉะนั้นน้ำน้ำรองถาด น้ำรองถาดนี้เราจะต้องเปลี่ยนให้เขาเรื่อยๆนะคะเพราะว่ามันเป็นถาดที่ ไม่ใช่กะละมังที่เราใช้เลี้ยงบอนสีชนิดอื่นนะคะ ถ้าเป็นแบบนี้เราต้องเปลี่ยนค่ะ เดี๋ยวเราไปเปลี่ยนน้ำในกระถางในถาดรองกันเลยค่ะ แบบนี้นะคะเททิ้งเลยนะคะ ยกออกมาเลยค่ะ โอ้น้ำดำปิดปีเลยเททิ้งเลยนะคะ โอ้โหเหม็นด้วย <laughs> เหม็นหึงเลย โอ้มีลูกน้ำด้วยนะคะอันนี้ อันนี้ที่มีลูกน้ำเพราะว่าอันนี้เป็นถาดเล็กนะคะไม่ใช่กะละมังนะคะเขาจะมีน้ำส่วนน้อยก็เลยต้องมี ต้องมียุงมาค่ะต้องมียุงมาไข่ในถาดรองของเรานะคะเราก็ต้องเปลี่ยนให้เขาหนึ่งการลูกน้ำกระจายออกมาเป็นตัวยุงนะคะแล้วก็สอง ทำให้น้ำเขาสะอาดขึ้นนะคะป้องกันเรื่องรากเน่าของบอนสีของเราด้วยนะคะ เดี๋ยวเราไปเปลี่ยนน้ำกันเลยค่ะ นี่เลยค่ะ เปลี่ยนเลย เปลี่ยนให้สะอาดเลยนะคะ ล้างเลยค่ะ เปลี่ยนน้ำใหม่ให้เขาเลย แล้วก็นำกระถางนะคะ ใส่เข้าไปเลยค่ะ เรียบร้อยค่ะ เรียบร้อยค่ะ เราก็เปลี่ยนน้ำในกระถางให้บอนสีเรียบร้อยแล้วนะคะ กระถางเราก็จะได้น้ำที่สะอาดขึ้น ทำให้รากบอนสีของเราไม่เน่านะคะ ไม่เกิดเชื้อรานะคะ นี่ โอ้ นี่ค่ะเพื่อนๆ มาดูหน่อของช้างเผือกใบบัวหน่อนี้ โอ้โห ดู หน่อใหญ่มาก โอ้ เดี๋ยวจะให้ดูชัดๆ เพื่อนๆ หน่อใหญ่มาก ช้างเผือกใบบัว โอ้โห นี่ โอ้ดูลำต้นของเขา โอ้ต้นใหญ่มาก โอ้โห นี่ ดูดู โอ้ นี่หนอ หน่อใหญ่จริงๆค่ะเพื่อนๆ ช้างเผือกใบบัวค่ะ หาช้างเผือกใบบัว ใบของเขาจะใหญ่แล้วก็บานนะคะ ใหญ่มากนี่ มือครูสงนี่ไม่ได้ครึ่งเลยนะคะ สักหนึ่งมือ สองมือ สามมือยังไม่มิดเลยนะคะ ใบใหญ่มาก แล้วก็ต้นใหญ่มาก หน่อใหญ่มากค่ะ โอ้ บอนสีช้างเผือกใบบัว ต้นใหญ่ หลอดใหญ่ ใบสวย สีสดใบงามแบบนี้ เราก็ต้องหมั่นดูแลเขาค่ะเพื่อนๆ ถ้าเราใส่ปุ๋ยแล้วนะคะ น้ำที่ลงไปในถาดรองก็จะเน่านะคะ เราก็เปลี่ยนให้เขาบ่อยๆ การเปลี่ยนนะคะ ประมาณหนึ่งสัปดาห์หรือห้าวันเปลี่ยนครั้งหนึ่งก็ได้นะคะ ไม่ต้องเปลี่ยนทุกสองวันสามวัน มันจะเหนื่อยเกินไป เอาสักหนึ่งสัปดาห์เปลี่ยนครั้งหนึ่งก็ได้นะคะ ส่วนนี้เลยค่ะ หอยทากนะคะ ไม่มาเลยค่ะเพื่อนๆ นี่เปลือกไข่ค่ะ โรยหน้ากระถาง หอยทากไม่กินเลยนะคะ ต้นไข่นะคะ ป้องกันหอยทาก เนื้อไข่ก็เป็นฮอร์โมนไข่ เป็นอาหารให้กับบอนสีได้เป็นอย่างดี เพราะฉะนั้นไข่กับบอนสีช้างเผือกใบบัว โอ้โห ถูกกันมากค่ะเพื่อนๆ ใช้เลยค่ะ ขาใบสวยใบงามค่ะ โอ้โห เพื่อนๆขา นอกจากเราจะต้องดูแลมันใส่ปุ๋ย ให้ฮอร์โมน ให้อาหารแก่บอนสีแล้วนะคะ เราก็ต้องหมั่นดูแลน้ำ น้ำถาดรองของเราด้วยนะคะ นี่เลยค่ะ วันนี้ก็พาเพื่อนๆมาเปลี่ยนน้ำในถาดรองกระถางบอนสีของน้องช้างเผือกใบบัวเรียบร้อยแล้วนะคะ บอนสีของเราก็ใบสวยต้นแข็งแรง แตกหลอด แตกใบสีสดงามแบบนี้ตลอดเลยค่ะ แล้วพบกันในคลิปต่อไปนะคะ เพื่อนๆ คลิปนี้ก็ขอขอบคุณเพื่อนๆทุกคนค่ะ ที่เข้ามารับชมนะคะ สวัสดีทุกท่านค่ะ สวัสดีค่ะ